สวัสดีค่ะ ชื่อสุรดาปาดกุล ชื่อเล่นชื่อแพน เป็นนักศึกษาระดับมต้น กศนตำบลโคกกรวดเหตุผลที่ข้าพเจ้าเข้าร่วมโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพราะต้องการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและครอบครัวค่ะ พอดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียงของกศนนครราชสีมา ดิฉันได้เรียนรู้และเกิดการเรียนรู้ ทฤษฎีสามห่วงสองเงื่อนไข การทำบัญชีครัวเรือน การปลูกพืชในระบบต่างๆ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เมื่อดิฉันได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ดิฉันได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตด้านต่างๆ เช่น การทำรายรับรายจ่ายของตนเอง การออม การปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองแบบง่ายๆ และนำไปบอกต่อให้คนในครอบครัวและชุมชนปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ